สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ป้ากระป๋องมาทานร้านเฝอนะคะ อยู่ใกล้ๆกับมหิดลศาลายาค่ะ ร้านเขาใหญ่โตมากนะคะ กว้างขวางสะอาดสะอ้านค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าหน้าตาของอาหารเฝอนี้จะเป็นยังไงค่ะ
อันนี้ก็จะของเราจะเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ มีเมนูหลากหลายเลยนะคะ
ค่ะ
ของทุกอย่างของเราจะสดนะคะ ผักของเราก็จะล้างด้วย น้ำปล่อยไหลเพื่อให้สะอาดลูกค้ามั่นใจได้นะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ ก็จะมี
มันมีอะไรบ้างเอ่ย
ค็อกเทล เต้าหู้ดัมเบล เบคอนปลาหมึกบ้าง เนื้อปลากระพงนะคะ
เดี๋ยวนะคะอันนี้ปลาหมึกบ้างเนาะอันนี้ปลากระพง
ค่ะนี่ปลากระพงจ้ะนี่หมูนุ่มอร่อยมากเรา
อ๋อ
ทำด้วยสูตรของเราเองนะคะ
ค่ะ
นี่ก็ตับนุ่มเราหมักของเราเอง อันนี้ไก่หมักงาของเราก็ทำเองนะคะ
อ๋อ
นุ่มเดี๋ยวให้ลองนะคะ
ค่ะ
นี่ปลาเส้น
ค่ะ
อันนี้เป็นสุขภาพมีฟักทองนะคะ
อ๋อ ค่ะ
อันนี้เส้นเฝอมีเส้นนะคะ
ค่ะ
มีเห็ดมีผักต่างๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมี ต้นอ่อนทานตะวันซึ่งปลูกเองนะคะ
โอ
แต่ต้อนนี้ยังตัดไม่ได้นะคะ ยังไม่โตเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
ผักของเราทุกอย่างก็จะสดนะคะทำให้ลูกค้าติดใจนะคะ
อืม ใช่ดูแล้วแบบสะอาดสะอ้านมากเลยเนาะผัก
<laughs> ขอบพระคุณมากๆจ้ะ
ก็โอ้โฮดีมากเลย
<laughs> แล้วก็จ๋า
ทีนี้ ค่ะมันสิ่งสำคัญที่ทำให้ชูรสชาติก็คือน้ำจิ้มถูกไหมคะ
ค่ะน้ำจิ้มของเราก็จะมีหลากหลายนะคะจะมีตัวนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ของเราจะเป็นฮอยซินนะคะ
โอเค
สูตรต้นตำรับฮอยซินนะคะ
อ๋อ
ทำเองทุกอย่างทำเองหมดเลยนะคะ
โอ้ค่ะ
โอเค แล้วก็จะมีเฟอร์กี้ น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดนะคะ
แล้วระหว่างเฝอกี้กับ
ฮอยซิน
ฮอยซินเนี่ยมันรสชาติมันต่างกันยังไงอะคะ
รสชาติต่างกันสุกี้ก็จะเป็นหลักๆทั่วๆไปนะคะ
อ๋อ
ที่แบบว่าลูกค้าชอบสุกี้นะของเราก็คือเป็นเฝอที่เพื่อสุขภาพนะคะ
ค่ะ
ทานง่ายๆคือสุกี้ก็ทานนะคะแต่สูตรต้นตำรับก็คือ ฮอยซินนะคะ
ฮอยซินนี้เนาะ
ผสมกับซอสพริกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เติมด้วยน้ำมะนาว
อันนี้คือซอสพริกเนาะแล้วก็เติมน้ำมะนาวอันนี้
ใช่ค่ะ น้ำมะนาว แล้วก็เครื่องเคียงก็คือพริกกระเทียมนะคะ เพื่อชูรสให้ได้รสชาติจั๊บๆนะคะ
ค่ะ อ๋อแล้วก็ถ้าใครชอบแบบแซ่บ
เผ็ดๆแซ่บๆแบบถูกใจแบบ
ค่ะ ก็คือมาล่าอย่างนี้เลย
ใส่เติมมาล่าได้เลยนะคะ
ค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบบาร์เครื่องดื่มเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีน้ำของเราชงเองก็จะมีนะคะ มีชาจีนผสมด้วยใบเตยนะจะได้หอมๆเก๊กฮวย
ค่ะ เก๊กฮวย
ผสมต้มด้วยใบเตยด้วย
โอ
แล้วก็จะมีน้ำเอ็กน้ำเปล่านะคะซึ่งเป็นน้ำกรองนะคะ
้ ค่ะ
น้ำแข็งแล้วก็ตั้งเครื่องเอง
อื ม
นะคะ
เยี่ยมมากเลย
ขอบพระคุณจ้า
ค่ะ ภาชนะเขานี่ก็สะอาดสะอ้านนะคะทุกคน มาที่นี่นี่เรื่องความสะอาดนี่ยกให้เป็นเลิศเลยค่ะ อันนี้เขาบอกว่าหมูเด้งบะช่อนะคะลูกค้าจะชอบมากเลย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
ใช่ใช่ ค่ะ นี่นะคะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
จะเด้งเดี๋ยว
อันนี้คือหมูสับอะไรเนาะ แล้วเราก็ผสมเครื่องปรุงของเราไป
ค่ะ อันนี้จะเป็นค่ะเป็นหมูบะช่อที่ ลูกค้าชอบและสั่งมาให้ลูกค้านะคะแต่ตอนนี้หมูยังไม่ได้สไลด์ลงมายังเช้าอยู่นะคะเดี๋ยวเรา
ค่ะ ค่ะ ร้านนี้เน้นสุขภาพนะคะ
จ้ะ
ดูจากผักเครื่องเคียงต่างๆแล้วเนาะ
เราก็จะ ใส่สมุนไพรเยอะๆจะได้กลิ่นหอม
ค่ะ สมุนไพรนี่เป็นของจีนของไทยคะ
ของไทยด้วยของจีนด้วยผสมกันนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ก็จะเป็นสูตรของต้นตำรับของเจ้านาย
อ๋อ
นะคะ
ทีนี้ตอนนี้พี่เขาก็ไม่อยากจะให้เห็นเนาะ <laughs> ฟังเสียงไปก่อน เขาชื่อพี่ติ๊กนะคะ ต้องขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้ว ส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าเขาชอบอะไรมากที่สุดอะคะ
อ๋อ มันก็โดยหลักๆเลยนะลูกค้าก็จะถูกใจหมดเลยนะ
อืม
คือของเราจะต้องคือเข้ามาปุ๊บเราจะต้องเติมหมดทุกอย่างเลยคือปุ๊บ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 หมดได้หมดเลยถ้าแบบว่า
โอเค
มัน
คือเราต้องมีให้พร้อมพร้อมให้กับ
เขาก็สด ไม่พร้อมจ้ะคือลูกค้ามันก็จะตักทุกอย่างเลย
โอเค
อ่า
แล้วราคานี่ต่อหัวยังไงอะคะ
ตอนนี้ก็คือราคา229 บาทนะคะบวกน้ำ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้เราไม่ได้บวกน้ำแต่ภาวะเศรษฐกิจตอนนี้โควิดนะแล้วก็หมูแพงมาก
อ๋อ ใช
ก็เลยจะต้องขออนุญาตบวก29
่
บาท
ค่ะ
นะคะ
แต่ถ้าสมมติว่าทานไม่หมดใช่ไหมคะ จะคิดหม้อละ50ถูกป่ะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะถ้าแล้วแต่ว่าปริมาณที่เหลือมากเหลือน้อยนะคะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
แต่ส่วนมากที่นี่ก็จะน่ารักก็จะทานกันหมด
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ต้องขอบคุณพี่ติ๊กมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
อันนี้ก็คือหมูบะช่อเด้งนะคะ ที่พี่ติ๊กเขาได้แนะนำไว้เนาะเขาบอกว่า เด็กๆชอบมากนะลูกค้าที่นี่มาทีไรก็โหทำแทบไม่ทันนะคะ เดี๋ยวเราจะชมดูนะคะ ก้อนเริ่มเทิมเลย ท่าทางจะนุ่มเนาะ เขาบอกว่าน้ำซุปอันนี้อร่อยสุดละมันใส่อะไรบ้างก็ไม่รู้เนาะ หมูบะช่อเด้งหน่อย อืมอร่อยอร่อยมากเลยหมูนุ่ม รสชาติดีน้ำจิ้มแบบเข้ากันอืมอืม
นี่ปอเปี๊ยะทอดอันนี้คือ
ปอเปี๊ยะทอด
อร่อยค่ะ อันนี้หมูยอยวนนะคะอันนี้จิ้มกับซีฟู้ดจะอร่อยมากนะคะ
ค่ะ
อันนี้เห็ดทอดกรอบ อร่อยเวอร์
อะอะไรทอดกรอบนะคะ
เห็ดทอดกรอบค่ะ
อ๋อเห็ดทอดกรอบอ๋อเขาบอกอร่อยเวอร์
จ้าอร่อยมากลองชิมดูนะคะ ค่ะอร่อยเวอร์
ค่ะ หน้าตาดีมากเลยอ่ะ
ขอบพระคุณจ้า
ค่ะ
ลองทานดูว่ารสชาติเป็นไงนะคะถ้าอร่อยสั่งเบิ้ลได้เลยได้ค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นเนื้อสันคอหมูนะคะ สันคอหมูค่ะ มันไม่มันแต่เนื้อนุ่มมาก ใครที่กลัวอ้วนนะคะ ต้องแนะนำเลยสันคอหมู